อากราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight นะครับกับช่อง TEEMO Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น The Skull Merchant นะครับก็เซต perk ที่ผมเอาไปนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็ perk แรกเลยนะครับก็คือ perk เก็บของดีไว้ที่หลังนะครับหรือเรียกว่า Save the Best นั่นเองนะครับ เวลาที่เราตี คนที่ไม่ใช่ขาแมงมุมนะครับก็จะ ได้มา1 stack นะครับ stack ละ 5% นะครับรับได้สูงสุดแค่8 stack นะครับ ก็ จะเท่ากับ 40% นะครับ อันนี้คือเช่นเลื่อนไป 40% นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราตีขาแมงมุมนะครับก็จะเสีย stack ไป2 stack นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้ว perk ที่2นะฮะก็คือ perk การกดขี่นะครับก็คือเวลาที่เรากระทืบเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับ3เครื่องอื่นๆนะครับ จะ มีความคืบหน้านะครับก็คือแบบว่าเราจะต้องเช็ค skill เนาะคล้ายๆ overcharge นะครับ แล้วก็มี cooldown นะครับ80 วินาทีนะครับ แล้ว perk ที่3นะก็คือ perk ไฟกระชากนะครับของเดโมกอร์กอนนะครับก็ เวลาที่เราตีเซอร์ล้มนะครับ เครื่องที่อยู่ในรัศมี32 เมตรนะครับจากตัวเรานะครับก็จะระเบิดทันทีเลยครับผม 6% นะครับ แล้ว perk ที่4ฮะก็คือ perk เพลงกับเด็กนะครับหรือเรียกว่าป๊อปนั่นเองนะครับเป็น perk ของ The Clown นั่นเองนะครับก็ เวลาที่เราแขวนเซอร์แล้วใช่ไหมครับเราจะได้ เลือกกระทืบได้เลยนะครับ30แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ 30% นะฮะจากเครื่องที่ปั่นได้นะครับ แล้วเซต add-on ที่ผมเอาไปนะครับก็จะมีหนึ่งเลยครับ การให้แสงตามสภาพแวดล้อมนะฮะก็คือเวลาที่เราวางโดรนเนี่ย ระยะของเอฟเฟกต์การสถานะตรวจไม่พบเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20% นะครับเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการ stealth นานขึ้นนั่นเองนะครับ แล้ว add-on ที่2นะก็คือตัวประมวล ระบุจุดตายนะครับก็คือเวลาที่ เซอร์โดนตรวจจับใช่ไหมครับ ที่ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่า ติดกรงเล็บติดกับดักกรงเล็บนะฮะก็คือติดแขนที่เรานะฮะ ก็จะทำให้ ได้รับสถานะถูกกีดขวางนะครับ 3% นะครับ เรียกว่า ได้ไล่เซอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วผมก็เอา ตะขอใกล้มานะครับ แต่ว่าผมมีแค่สีเขียวนะสี สีม่วงผมไม่มีนะครับก็จะต่อกอเจอได้หรือเปล่านะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับเราก็รับชมกันเลยนะครับผมlet's go เอาละครับก็ มาถึง ในเกมแล้วนะครับกับ ตัวโดนนะครับ อันดับแรกเลยนะ วางโดนไปเลยนะครับ โอ้มาปั่นถึงนี่เลยเหรอเพื่อน โอเค รู้สึกว่ามันจะมีเครื่องระเบิดตรงใดตรงหนึ่งนะ นี่ไง กระทืบบ่อยๆครับ ผมแนะนำว่ากระทืบบ่อยๆนะ ถ้าเราเล่นตัวนี้ เดี๋ยว ตรงนี้เป็นจุดจุกใช่ไหม วางโดนไปเลย นะครับ คนที่โดนตัวจับครับปุ๊บ แล้วก็ตีไปเลย เราไล่คนที่ไม่ใช่ขาแมงมุมนะฮะจะดีที่สุดนะ วางไม้ อุ้ย ไม่ทัน เรียบร้อย อยู่นี่เหรอเรา เฟิงหมิน สวัสดีเฟิงหมิน เกเซเวฟไปก่อนนะ มีคนจะฮิวฮะ ฮิวเหรอเราฮิวเหรอเรา อุ้มเลยครับ เขาเรียกว่าการแจกจ่ายของความเจ็บปวดนะครับ มานี่เลยนะครับ อันนี้โดนพังแล้วก็ วางใหม่ได้นะครับ ทางนี้โดนไม่พัง เฮ้ย อ้าวสวัสดี โอเค มาเลยเพื่อน มีคนแก้โดนนะ เราก็โซนเครื่องไปเลยนะ รีเบคก้าว่าไงรีเบคก้า ไม่ได้คิดจะซ้ำนะเพราะว่าผม อันนี้ยัดไม้ไปเลยครับ วางโดนไปครับ ทางนี้โดนพังนะ ย่อใส่ ย่อใส่เหรอเรา ย่อใส่เหรอ มานี่เลย แล้วก็ปล่อยโดน มีคนโดนแฮกโดนนะ มีคนแฮกโดนนะครับ สวัสดี สวัสดีเพื่อน ยิ่งเก็บ เซลเบสเลยนะ อย่างนั้น ฉี่เปล่า ไม่ฉี่ ไม่ฉี่ก็ไม่เชิง ตีทะลุไปเลย โดนอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะฮะ ก็ สามารถ นี่ได้นะครับ เก็บโดนไปก่อน หวัดดี สวัสดีเพื่อน อันนี้อีโก้นะเตอร์ ยัดไม้ไปครับ แล้วก็ปล่อยครับ เราเล่นตามส่วนเครื่องตาม ที่เราวางแผนไว้นะครับ เครื่องนี้ไม่ให้เสร็จเลยนะฮะ กระทืบปุ๊บ ฝั่งนี้ไม่ค่อยจะเป็นแล้วแล้วก็เก็บโดนไปครับง่ายๆนะครับ มีคนอยู่ฝั่งโน้นนะ น่าจะปั่นอยู่นะครับแล้วก็เพิ่ง หาไอ้นี่เลยนะ นี่ไง แน่นอนครับ มีคนปั่นฝั่งโดนนะ ฝั่งโน้นโอเค ใกล้ๆครับ โอเคปล่อยครับ โอเคมีคนเจ็บตรงนี้นะ ว่าไง โอเค แล้วก็ฉันก็วิ่งไวไงล่ะ โอเคแล้วก็แขวนแล้วครับ ตรงนี้โดนไม่พังนะ แต่โดนไปพังนู้นอันนี้ปล่อยไปเลยครับ เราโซนแค่4เครื่องนี้พอนะครับ มีคนไปช่วยแล้วฮะแต่ว่า ผมเลือกที่จะ โซนเครื่องนะครับ เพราะตัวนี้มันออกแบบให้โซนเครื่องนะ โอเคยังไม่มีอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ โอเคเขาฮิวกันนะ ว่าแต่อันนี้คือใครเอ่ย มองรอยเท้ายาก โอเคฝั่งนี้เจ็บไปแล้วนะฮะ หวัดดี
สวัสดีครับ
หวัดดีครับผม แขวนตรงนี้ไปเลย แต่โดนเราจะหายไปโดนหนึ่งนะฮะอุ้ย ปล่อยใหม่ได้ ไม่มีปัญหาครับ สวัสดีเพื่อน
อาจารย์ตัวเอง
ติดไม่รู้ตัวสิ แล้วก็ตีให้ล้มเลย แบบนี้ครับผม นี่จริงเราแขวนตะขอไกลได้เลยนะ ตายแล้วหนึ่งคนครับ ตามคอนเซปต์เกมครับ เครื่องนี้ปั่นได้เยอะครับ กระทืบ อันนี้โดนแฮกนะฮะ หวัดดี หวัดดีเพื่อน แล้วก็มีคนแฮกโดนอีกแล้วนะครับโอ้โห แฮกโดนได้แฮกโดนดีเนาะ แฮกโดนได้แฮกโดนดี มานี่เลย อุ้ม เอาตามจริงเราแขวนไกลหน่อยก็ดีนะครับ ให้เพื่อนช่วยฟรีไปเลยนะครับ แล้วเราค่อยมานี่นะฮะอีกรอบหนึ่งนะฮะ ปล่อยให้เพื่อนช่วยไปเลยครับ แล้วก็ พยายามกด control นะฮะเพื่อเช็คว่าโดนไหนโดนตัวไหนโดนแฮ็กนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ได้ยินนะฮะ เราไล่คนที่ไม่ใช่ขาแมงมุมนะฮะจะดีที่สุดนะครับ หวัดดี หวัดดีจ้า ไม่ได้กะซ้ำนะ เอาจริงผมไม่ได้กะซ้ำเลย มันเป็นตัวออกแบบมาให้แบบนี้ โอ้ โอกาสหลุดสูงมาก โดนตัวนี้โดนแฮก ฝั่งโน้นไม่โดนนะ โอเคมีคนช่วยครับ โอเค หวัดดี หวัดดีเพื่อน ทีนี้เขาก็ โซนยากเขาจะปั่นยากแล้วฮะ เหลือแคลิฟิลนะฮะที่ เรียกว่า ยังอยู่ในเฟส2นะครับผมยังไม่ได้แขวนเลยนะครับ แต่ว่ามิเคล่าเนี่ย มิเคล่าเฟสท้ายนะ โอเคเราไล่มิเคล่าครับเพราะว่า แค่เจ็บครับ ไล่ต่อเลยนะครับ หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน <coughs> นี่แหละครับเก็บ4ไปที่เรียบร้อยครับ ง่ายๆและไม่ยากครับ เพราะเราโดนหลายเครื่องมาเหมือนกันอุ้ย โอเคเพื่อน โอเคเพื่อน ยังไงก็เจอครับ ยังไงเจอเพื่อน ยังไงก็เจอเพื่อน ยังไงก็เจอเพื่อน
Triple kill.
แต่วิ่งเร็วไงเพื่อน
And his name is John C.
ว่าไงเพื่อน มีท่อเลย เพราะฉันคือเทพเจ้าแห่งหลุมไงล่ะว่าไงเพื่อน ไป ตัวโดนเนี่ยมันเป็นตัวโซนเก่งนะเอาจริงๆมันเป็นตัวโซนเก่งมากเลย แต่ว่ามันก็ปรับให้ไล่ล่าโหดเหมือนกันนะ
Quadra kill.
ทำให้แบบว่าเราเล่นช่วงโซนเครื่องเนี่ยจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันตัวมันออกแบบมาอย่างนี้นะครับ ก็ จัดเลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมเก็บ4ครับผม เก็บ4แบบ ไลฟ์เทมไทม์นะครับ คะแนนอยู่ที่ 35,000 นะครับ แล้วก็ได้2ขีดมานะครับโอ้โห ก็คือเหรียญตานี่สีแดงหมดเลยนะครับ ก็ นี่ครับแต้มความเจ้าเล่ห์ครับคือเยอะมากนะครับไล่ล่าก็ไม่ค่อยได้ล่าเท่าไหร่นะครับ ส่วนบูชายันเนี่ยคือผมพลาดตรงที่แคร์เลฟิลเนี่ย ไม่ได้แขวนเป็นครั้งที่2ไม่ได้แขวนครบ3ครั้งนะครับ คือแขวนได้แค่2ครั้งนะครับ ถ้าเกิดแขวนคนละ3ครั้งเนี่ยก็จะได้เต็มนะครับสำหรับ แต้มบูชายันนะครับ แล้วความอำมหิตเนี่ยก็คือแบบ เหมือนเรา ไปตี กระจายความเจ็บปวดอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนความเจ้าเล่ห์เนี่ยก็คือแบบว่า ปัดป่วนนะฮะก็อย่างเช่นเราไล่กระทืบเครื่องอะไรเงี้ย ก็คือไล่ปัดป่วนนะครับเอาง่ายๆฮะอันนี้ส่วนนักล่าเนี่ยก็คือเราต้องไล่ล่าแบบว่า ไล่ล่ายังไงให้มัน ได้แต้มประมาณนี้นะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะแต้มไล่ล่าเราก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นไงกันบ้างนะครับกับ เจ้าแม่ตัวโดนนะครับสนุกกันหรือเปล่านะครับใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้
All day, just to keep the lights on. All day, every day I was trying to get good. Always.